สวัสดีครับแฟนๆลั่นชัตเตอร์ทริปนี้เราจะเดินทางไปยังมณฑลหูหนานประเทศจีน โดยเป้าหมายสำคัญคือแหล่งท่องเที่ยวที่เมืองจางเจียเจี้ย ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกหลายแห่ง ทริปนี้จึงเป็นเสมือนซีรีส์ยาวๆหลายตอนด้วยกัน จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลั่นชัตเตอร์ให้ดูครับ
ที่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับผมว่าอากาศดีทั้งปีนะฮะเพราะว่าเนี่ยผมตากแดดอย่างเงี้ยอากาศก็เย็นถ้าเปรียบเทียบในบ้านเราตอนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับแต่ที่เนี่ยอากาศเย็นสบายนะครับและทีนี้จุดท่องเที่ยวสำคัญของตัวเมืองจางเจียเจี้ยเนี่ยก็คือตัวที่ผมยืนเนี่ยนะครับโบราณสถานกู่เจี้ยนะครับเป็นชนเผ่านะถู่เจี้ยก็คือเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ที่มณฑลหูหนานเนี่ยเห็นว่าตามข้อมูลก็ อาศัยมากว่า 2,000 ปีนะครับตรงนี้รูปลักษณ์เขาก็พยายามอนุรักษ์นะครับ อย่างเช่นเราเห็นจากด้านหลังนะครับโบราณสถานที่เป็นรูปลักษณ์แบบจีนนะฮะที่เราเห็นนะเคยดูในหนังกำลังภายในก็ทรงแบบนี้ก็เรียกว่าทรงแบบจีนแท้ๆนะครับก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ ทัวร์นะฮะก็มา ท่องเที่ยวกันหรือถ้าสายถ่ายภาพ ก็ควรจะต้องมาถ่ายรูปแนะนำในช่วงเวลาที่มาถ่ายเนี่ยก็อย่าให้ตกสายมากนะครับถ้าตกสายมากโบราณสถานเนี่ยจะสะท้อนแดดแรงเกินไปถ่ายมาก็จะเกิดจุดโอเวอร์ค่อนข้างมากก็มาประมาณสัก 8-9 โมงนะครับถ้าไม่ได้ตื่นเช้ามากก็ประมาณ 8-9 โมงก็ยังสามารถที่จะถ่ายรูปได้บางจุดผมเห็นนะครับก็จะมีชุด ประจำเผ่า ให้ใส่เรานึกถึงบ้านเราก็น่าจะแถววัดอรุณนะเนาะเป็นชุดไทยใส่ที่นี่ก็จะมีชุดเผ่าของถูเจียเป็นชุดเผ่าถูเจียให้เรา ได้สวมใส่นะครับก็เห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ป้าๆนะ ป้าๆนะย้อนยุคหน่อย เห็นสาวๆยังไม่มีกะว่าเดี๋ยว มีสาวๆเมื่อไหร่ก็จะเล็งๆสาวจีนนะถ่ายรูปหน่อยเนาะก็ตอนนี้ก็ยังเห็นป้าๆอยู่นะครับก็โอเคครับไปชมภายในกันครับ
สำหรับเมืองโบราณเผ่าถู่เจีย หรืออุทยานวัฒนธรรมพื้นบ้านถู่เจีย จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมและขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 4A ตั้งอยู่บนเนินเขาวูจื้อในเมืองจวงผิงจางจีเจี้ยน เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณของชาวถู่เจีย ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจางจีเจี้ยนมากที่สุดเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน ชาวถู่เจียมีภาษาพูดเฉพาะตัว แต่ใช้ภาษาจีนในการเขียน ภายในเมืองโบราณแห่งนี้มีโบราณวัตถุวัฒนธรรมจำนวนมาก และสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่เป็นโครงสร้างไม้และหินที่มีการแกะสลักและตกแต่งอย่างสวยงาม แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาด้านประเพณีและวัฒนธรรมด้านต่างๆ ของชนเผ่าถูเจีย เช่น สถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อาหารพื้นเมือง วิถีชีวิตเกษตรกรรม จึงได้รับการเรียกขานว่าเป็นพระราชวังต้องห้ามในภาคใต้
โอ้ <laughs> นี่ครับ ความเป็นจริงก็เฉลยตอนที่ผมชอบดูหนังจีนในเด็กๆนะผีกระโดดอ่ะเนี่ยครับนี่ ปิดยันแล้วก็กระโดดอย่างนี้ครับ <laughs> นี่มีจริงครับ <laughs> แล้วนี่อันนี้น่าจะเป็นหมอผีปราบผี อันนี้หมอผีปราบผีโหนึกถึงตอนแบบสมัยดูหนังจีนนะครับกระโดดโดดโดดแล้วพอเอาพยันออก กัดเลย <laughs> จะสู้เลยเราได้รู้ว่าตอนเราดูหนังจีนเนี่ย มันเหมือนทำให้เราเพลิดเพลินนะฮะแต่ความเป็นจริงของวัฒนธรรมประเพณีแล้วโดยเฉพาะ ความตายเนาะความตายเนี่ย คนที่ตายเนี่ยญาติที่ตายหรือคนที่ตายเนี่ยจะมีความหลากหลายในการตายเช่นอาจจะอุบัติเหตุนะครับเป็นไข้ป่าตายหรือโดนทำร้ายตายเนี่ยซึ่ง ถ้าเราเห็นตรงนี้มันจะคล้ายกับบ้านเรานะครับก็คือจะเป็นอัฐินะครับอัฐินะครับประกอบด้วยอัฐิต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยก็เป็นการจำลองขึ้นมานะครับส่วนด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นหมอผีนะคุณสมบัติของหมอผีเนี่ยต้องดูหน้าตาต้องดูโหดดูอัปลักษณ์หน่อยเพราะว่าใจต้องถึงด้วยเพราะว่าทำเรื่องของวิญญาณนะครับ ซึ่งหมอผีตรงเนี้ยจะเป็นคนนำพา ผีที่กลับบ้านไม่ถูกนะ พากลับนะเหมือนเมืองไทยเนี่ยเมื่อก่อนก็อาจจะเคาะโลงใช่ไหมครับเคาะโลงแล้ว มีสัปเหร่ออันนี้บ้านเราก็อาจจะเป็นสัปเหร่อแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นมูลนิธินะแต่เราอาจจะไปชินกับตอนที่เราดูหนังเนาะเป็นวิญญาณที่กระโดดแล้วแปะเขาเรียกว่าแปะยันกระโดดเด้ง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 แต่ความเป็นจริง ในความเป็นจริงนะของวัฒนธรรมเขาอะก็จะมีลักษณะที่เล่ามาเนี่ยครับเนาะโอเคครับ จะเรียกโรงเตี๊ยมไหมหรือว่าเป็นบ้านนะแต่เป็น
ก็ไม่รู้
แต่ว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างน่าอยู่นะครับ พอเราเข้ามาข้างใน
อ๋อนี่คือหอดูดาว
นะครับ
หอดูดาวเนี่ยนะมีรูปดาว
โอ้ อันนี้ก็จินตนาการไปนะว่าในโรงบ้านหลังเนี้ยมันเป็นอะไรเนาะ
แล้วคนจะเป็นพวกเกี่ยวกับพิธีโหราศาสตร์ดูดาว
ไหนลองดูดิ อาจารย์ติ๊บว่าไงนะ
เนี่ยมีเต่าพยากรณ์อยู่ในมืออาจจะเป็นหอดูดาวหรือพิธีกรรมทำพิธีกรรมทางด้าน
อ๋อเป็น เป็นกุนซือ เป็นหมอดูโหราศาสตร์อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าถ้าดูตรงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่า
โหราศาสตร์อะไรเงี้ย
หินนำโชคป่ะ
ไม่รู้อะไรแร่ป่ะพี่
นะเป็นแร่นำโชคอะไรต่างๆเนาะ ก็แต่โดยรวมบรรยากาศร่มรื่นอันนี้เป็นม้านั่งแบบจีนๆเนาะ เป็นม้านั่ง ม้านั่ง
เตรียมเหมือนลงเตรียมไง
ตรงเตียง คือนั่งแล้วนั้น
คนมารอคิวดูดวงบ้าง
นั่งแล้วสบายเนาะผมว่า วิวสวยครับพอทะลุมุมนี้เนาะ โอ้ผมว่า กว้างดีนะครับ โอ้ด้านนี้ธรรมชาติดีสวยดี โอ้ ตรงเมืองโบราณถู่เจียผมว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของความเป็นจีนเนาะหรือบางทีแฟนๆลั่นชัตเตอร์ก็อยากจะหามุมถ่ายรูปผมว่าก็ถ่ายในความเป็นแบบจีนโบราณเนาะน่าสนใจครับคือลักษณะของเขาทำตรงเนี้ยมันเป็นชั้นๆเนาะเป็น step ขึ้นมาแบ่งเป็นชั้นๆต่างๆก็เดินชมเพลินๆนะฮะเดินมาแล้วก็สัมผัสของเก่าโบราณสถานต่างๆนะแล้วก็รอยเท้าพื้นที่เราเหยียบก็เป็นไม้เก่าแล้วขึ้นมาเรื่อยๆ step จนมาถึงจุดเนี้ยจุดนี้ก็น่าสนใจเนาะผมว่ามันเป็นความตัดกัน contrast กันระหว่างความเป็นโบราณสถานเนาะกับส่วนที่เป็นเมืองเนาะเมืองจาจีเจี้ยนนะครับก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ตรงเนินเขาก็เป็นเมืองโบราณนะครับอันนี้ผมว่ามันก็ได้ข้อความศิวิไลตัดกับจินตนาการความรู้สึกเนาะใครอินกับการดูหนังจีนผมว่ามันก็อินดีเหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่แนะนำนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ โอเคครับเที่ยวเรียนถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์ครับผมเย่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะผมพยายามทำคลิปให้มันกระชับกระชับกระชับนะครับดูเป็นตอนๆไปเหมือนดูหนังจีนกำลังภายในดูมังกรหยกที่มันมีหลายๆภาคนะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับ